อยากเป็นครูเป็นบาของไตรภพ เมื่อละทางโลกเข้าสู่ทางธรรมประพฤติปฏิบัติแล้วพระองค์ก็ยังสามารถตรัสรู้เป็นโพธิญาณได้เพราะความอยากนี่ ถ้าอยากเป็นพระอรหันต์ไม่ได้ก็ไม่รู้ไปสิ ถูกเข้าใจยังนั่นเป็นอย่างนั้นเลย นี่เราเวลาที่เราเทศนี่ก็กับกิริยาของเราอยู่กับลูกกับหลานมันก็คนละอากับกิริยานะลูกนะต้องเข้าใจด้วยนี่คือพลังธรรม จะบอกว่านิสัยเราไม่มีนิสัยไง นิสัยธรรมเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้น นี่คือโลกียะแยกแยะนั่นคือโลกุตระ ไม่ใช่ว่าเราเป็นบ้านี่ใครเป็นบ้าเอ้าพิจารณาเอาตรงนั้น ทำได้แค่ทำ ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องแหวเข้ามา ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะพวกเรานี่ทั้งพระด้วยทั้งอุบาสกอุบาสิกาด้วยพระเถรเณรเจวาสกานี่มันต้องเห็นโลงศพซะก่อนมันถึงจะหลั่งน้ำตาได้หลวงปู่เห็นแล้วนี่เห็นนรกเห็นสวรรค์ได้เป็นฆราวาสโน่นเที่ยวนรกเที่ยวสวรรค์ได้เป็นฆราวาสโน่นเห็นมาแล้วด้วยตานี่จะว่าไงอ่ะ ไอ้พวกเธอมันไม่เห็นนี่ มันจะตาบอดหูหนวกอยู่แต่วางก้างไปเบิกพระเนตรพระพุทธเจ้า เปรตผีไหมล่ะ จะไปตกนรกหมกไหมลงมหาอเวจีกี่พุทธันดรล่ะ ไม่ใช่เรื่อง ที่จะบอกว่า ทิ้งออกจากใจง่ายๆนะ ทำผิดระดับไหนเบิกพระเนตรพระพุทธเจ้า ระดับไหนล่ะระดับอวดอุตริมนุษยธรรมไหม อวดตัวเองว่าเลิศว่าประเสริฐกว่าพระพุทธเจ้าไหม เพณีทำมาใครเป็นคนทำก่อน ไอ้หมอที่มันทำก่อนมันไปจมในมหาอเวจีนรกแล้ว อยากให้เป็นมหาลานประโยคนั่น ไม่เห็นนรกไม่เห็นสวรรค์ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาหรอกพวกนี้นะ เห็นเรานี่จะให้เราไปอยู่กับหมู่กับคณะโอ้ยให้เราตายซะถ้าอยู่กับหมู่กับคณะแบบนั้น เราปรารถนาหาครูหาบาที่ดีตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่น พอเราต้องการมรรคต้องการผลนี่ต้องการเป็นพระอรหันต์นี่ เมื่อเราบรรพชาแล้ว เราจะอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวจนตาย หากแม้นยังไม่สามารถตัดสินปัญหาโค่นในวิชาได้ จักไปแสดงอาบัติกับคณะสงฆ์และพระพุทธเจ้าที่เมืองพระนิพพานโน่น รู้ไหมล่ะอาถรรพ์ไหมล่ะ หลวงปู่เป็นอย่างนี้เดี๋ยวพูดให้ฟัง เพราะถือว่าพระในโลกมนุษย์ไม่บริสุทธิ์ ดูที่ความคิดหลวงปู่นั่น นี่ความคิดเล็กๆน้อยๆนะนี่ ความคิดที่สละเป็นสละตายเพื่อมรรคเพื่อผลชนิดที่บอกว่าต้องสลบสลายปางตายนับไม่ถ้วนระดับไหนล่ะเอ้า แล้วจะเทศแค่นี้เทศไม่ได้เหรอแล้วก็ทำด้วย กายด้วยวาจาด้วยใจแค่นี้หลวงปู่จะทำไม่ได้เหรอ ขี้ประติ๋ว เราตั้งใจแล้วตั้งแต่ครองฆราวาสโน่น แม้เราตายไม่สามารถทรงมรรคทรงผลก็จะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์เห็นไหมล่ะจะไปเกิดในเทวโลกภาวนาต่อที่นั่น เป็นชาติสุดท้ายของเราเราจะไม่กลับมาเกิดอีกตลอดอนันตกาลเห็นไหมล่ะ ตั้งใจไว้สิ มันเกิดทำไมโลกมนุษย์ก็เห็นแล้วนี่มันทุกข์ยากลำบากขนาดไหน พระก็แค่นั้น อุบาสกอุบาสิกาก็แค่นั้น ไม่เห็นว่าใครเกินกันนี่หนึ่งในล้านหนึ่งในล้านเราแสวงหาบุคคลนั้นหาพระรูปนั้น เห็นไหมล่ะโยมก็สาธุพระเหวเข้ามาหาเรื่อง พวกเดรัจฉีนอก ที่เหวเข้ามานี่ก็คือพวกทำลายพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นพระก็ตามอุบาสกอุบาสิกาก็ตามเราพูดให้ฟังนี่สมเหตุสมผลไหม ถ้าแน่ก็ทำสังคายนาร่วมกันไหมล่ะ ร้อยกองหลักธรรมหลักวินัยใหม่ให้สะอาดหมดจดเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุด เอาไหมล่ะ นั่นแหละคือพระพุทธศาสนาที่เลิศที่ประเสริฐไม่งั้นก็จะเป็นเหมือนประเทศอินเดีย ไม่งั้นก็จะเป็นเหมือนประเทศเวียดนามใต้หรือนานาประเทศที่พระพุทธศาสนาถูกโค่นถูกทำลาย นี่พูดให้ฟังแค่นั้นแหละจะทำไม่ทำเราไม่เข้าไปก้าวก่ายเพราะเราไม่มีได้มีเสียนี่ ระวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังผลแม้ตายแล้วเราก็จะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์นี่ เราจึงตั้งจัดนี่แหละที่พูดให้ฟังเสมอว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา นั่นแหละเราจะไม่กลับมาเกิดอีกตลอดอนันตกาล กล้าพูดไหมล่ะกล้าทำไหมล่ะ นี่จะกล้าพูดกล้าทำสมบูรณ์บริบูรณ์ของเรานี่นี่ก็จะค้านก็แสดงว่าไอ้หมอนั้นเป็นเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยที่ อายไหมล่ะ พระเราไม่มีความละอาย อุบาสกอุบาสิกาเราไม่มีความละอาย ถ้าพระเราอุบาสกอุบาสิกามีความละอายหน่อยศาสนาจะสว่างไสวที่สุดเลย นี่เนี่ย เวลาคอยอยู่ในนรกนู่น นี่ก็เบิกพระเนตรแล้ว โอ้ กล้าทำได้ยังไงไม่ละอายตัวเองเหรอตัวเองเป็นผู้วิเศษเหรอเบิกพระเนตรพระพุทธเจ้า นั่น หลับหูหลับตาลืมหูลืมตาดูตัวเองบ้างสิ ใจมันเป็นเปรตเป็นผีเป็นนรกมหาเวจี สอนกันนี่โหมันนอกลู่นอกทางนอกธรรมนอกวินัยเลย ไม่รู้เอาพระไตรปิฎกไหนศาสนาไหนมาสอนกันนะ น่าเกลียดนะดูแล้วมันก็ยังไงล่ะไอ้คนไม่รู้นี่พลอยเป็นบาปเป็นกรรมไปด้วย ถ้าสอนแล้วมีครูบาอาจารย์แล้วยังขืนกระทำลงก็แสดงว่าไอ้พวกเธอเป็นพวกทำลายศาสนาร่วมกัน มาโกรธหลวงปู่นี่มาเกลียดหลวงปู่นี่ อย่าไปเกลียดคนอื่นอย่าไปโกรธคนอื่นนี่หลวงปู่ยอมเป็นกระโถน พระพุทธเจ้าตรัสแล้วนี่ ให้ทำใจเหมือนแผ่นดิน ทำใจเหมือนแผ่นน้ำ อย่างเขาจะขี้เขาจะเยี่ยวรถ ก็เป็นปกติดินก็ไม่ได้ด่าคนที่ขี้ใส่เยี่ยวใส่ คนที่เอาสิ่งสกปรกโสโครกมาเทราดเทอะไรอยู่ในดินดินก็ไม่เคยบ่น น้ำก็เฉกเช่นเดียวกัน ดูที่พระเจ้าตรัสให้ทำใจเหมือนปฐพีเหมือนธรณีเหมือนแผ่นดินแผ่นน้ำเราตถาคตจึงจะยอมรับพวกเธอ ว่าเดินมรรคถูก ทรงมรรคทรงผลหลุดพ้น จาก การถูกจองจำเป็นผู้ที่มีจิตสว่างไสวเรียกว่าจิตอรหันต์ ไม่งั้น มันก็ไม่เป็นไปอย่างนั้น คำสอนมีอยู่นะลูกนะ นี่จะบอกว่านี่เราประมาทจากเจ้าหมู่คณะอุ้ยเขาเราเคารพพระพุทธเจ้านี่ เลิศประเสริฐขนาดไหนพระพุทธเจ้านี่เอ้ยพวกเราไม่คิดว่าพระพุทธเจ้าเลิศประเสริฐเหรอ ทำไมจึงไปปลุกเสกพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปเบิกพระเนตรด้วย และยังว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษเลิศประเสริฐทั้งที่เป็นเปรตตนหนึ่ง กราบขอมาพระครูอาจารย์ด้วยนะที่ผมพูดผมต้องการปกป้องหลักธรรมหลักวินัยปกป้องพระพุทธศาสนาเท่านั้นไม่มีเจตนาลามกจกเปรตที่จะทำลายครูบาอาจารย์หมู่คณะ ให้พูดเล่นพูดหัวพูดนั่นพูดนี่ผมพูดไม่เป็นนะ เพราะผมเห็นนรกเห็นสวรรค์ตั้งแต่เป็นฆราวาสนู่น จะให้ผมไปจมมันอยู่ในนรกเหมือนหมู่เหมือนคณะเหมือนครูบาอาจารย์ผมไม่กระทำไม่คิดที่จะกระทำและไม่กระทำตลอดจนวันถึงสิ้นลมนั่น นั่นถ้าเราไม่ทำ เราไม่ดูแลปกป้องพระพุทธศาสนาใครจะเป็นผู้ดูแลให้พวกเราถ้าเราไม่กระทำตามใครจะกระทำตาม ไอ้ศาสนาอื่นเขาไม่ล่ะ